เครื่องตรวจจับโล
เครื่องตรวจจับโลหะ
ทำไมเราจะทำอะไร
เราจะไปเดินเก็บของเก่า
อย่าบอกนะว่าจะไปหาของสมบัติในบ้านอีก
โอ้ ไม่สมบัติหรอกของเก่านั่นแหละเหล็กเอ่ยอะไรเอ่ยอุ้ยตัว
ขวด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 
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ตังตัว
วงเวียนชีวิต ลิขิตด้วยใคร
ลุงไปไหนอะลุง
ลุงเฮียอะไรกูเนี่ยแหละ
เอาล่ะ
อี พี นี้ทุกคนเราจะใช้เครื่องนี้นี่ตัว
เครื่องตรวจจับโล
เครื่องตรวจจับโลหะ
ทำไมเราจะทำอะไร
เราจะไปเดินเก็บของเก่า
อย่าบอกนะว่าจะไปหาของสมบัติในบ้านอีก
โอ้ ไม่สมบัติหรอกของเก่านั่นแหละเหล็กเอ่ยอะไรเอ่ยคงขวดข้างทางเราจะเก็บมาอ่ะงั้นเปิดคลิปก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel ช่วง
หาของเก่า
ไหนลองดิที่มันมีเหล็กอะ
นี่ นี่ไง อ้าวนี่ไง
อ้าวเจอแล้วยกขึ้นรถ
เห็นไหมเจอแล้วยกขึ้นรถเลย
เฮ้ย
อ่าเราก็ได้แล้วลา
เออ
เออ
เราก็เลยจะทำคอนเทนต์ว่าเดี๋ยวเรานะ
เดินหา
จะเอาตัวรอดเราจะเดินหา
ใช่
วันเนี้ยเราจะเดินหาเลยช่วงเย็นเนี้ย
ทั้งซอย
ทั้งซอยเนี้ยว่าเราอ่ะจะได้เหล็กมากี่ตัน
เออ ใช่
เราจะไปขายเลยว่าเราจะได้กี่บาทวันเนี้ยใช่
ขายวันนี้เลยได้กี่บาท กับการหาของเก่า
ในวันนี้ทั่วซอย
ในซอยเออดูว่าเอออาชีพเนี้ยเขารายได้ดีไหม
เพื่อบางคนนี่ไปซื้อไอ้ตัวนี้มาเลยนะ
เออลงทุนอันนี้ปั๊บ
ไปหาข้างถึงข้างทางนะ
เอ อ
เออแต่ว่า
เดี๋ยว
ต้องดูรถดูลาดูความปลอดภัยด้วยนะ
ใช่เดี๋ยว
แต่ก่อนที่จะไปหา
อ่า
ตอนนี้นะคะแม่โบนะคะมีโปรโมชั่นนะคะ
โอ้ยใครเขาจะซื้อมึง
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
แต่งตัวอย่างเงี้ย
น้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะกับค่าส่งเพียงแค่สิบสองบาทเป็นโปรวันแม่รับไปเลยนะคะน้ำพริกกากหมูหนึ่งกระปุกแล้วก็น้ำพริกน้ำพริกหมูกระจกหนึ่งกระปุกนะคะรวมสองกระปุกเอาไปเลยค่าส่งสิบสองบาทจากค่าส่งห้าสิบหรือโปรโมชั่น โค้ดต่างๆใน shoppee มีเยอะแยะมากมายเข้าไปซื้อได้เลยนะคะโปรนะคะมีถึงวันที่สิบสามสิงหาคมนี้นะคะไปหาสมบัติ
เก็บของเก่าก่อน
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
เราจะหากันจนถึงปากซอยเลยนะแล้วเราจะเอามาขายกันเย็นนี้ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่ในการหาเลี้ยงครอบครัวในวันนี้
แล้วใครจะรับซื้อครับมืดแล้ว
นะ เฮ้ยมีร้านนี้รับซื้อ
เอาหน้าบ้านเลยไหม
อ๋อเอานี้ก่อนเลย
ไม่เอาดิเอาไกลๆบ้านดิมึงจะรีบเอางั้นมึงก็ขนในบ้านมาขายดิ
ไม่เห็นดังเลย
ปิดไว้จะไปดังอะไรมันโอ้โห พอดีเมียมือใหม่เพิ่งหัดเครื่องของเก่าเราจะไม่หาของในถังขยะนะทุกคน
ตัวเขาว่าไม่ต้องเก็บไปหรอกเอาแค่ถุง
ไม่เอามันไม่ได้
ก็พอแล้ว ทำเหมือนจะได้เยอะ
เนี่ยมีเมียเนี่ยเมียไม่สู้ชีวิตอย่างเงี้ยเห็นปะ
อืม
พอมีรถประจำตำแหน่งก็ทำบ่นเนี่ยเมียอย่างเงี้ยอย่าไปหานะน้องๆรักสบายลำบากกับผัวไม่ได้
ไปไหนก็ไป
เนี่ย
นี่นี่ตรงนี้ไหม
ไหน
เผื่อมันจะมี
เฮ้ยข้างทางนี่เคยเคยมีทำของหล่นไว้
เออ ใช่
เผื่อจะมีทองไปเร็ว
เออ
เฮ้ยเผื่อมีคนเอาปืนมาโยนทิ้งไว้มีไหม
มีอะไรไหม
เจองูวิ่งเลยนะครับ
เจองูอยู่ทำไมล่ะครับ
เจอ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 
เจออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเหี้ยฟอย
เปิดดูตะกี้เจอฟอยดูดมา
มึงได้ชิ้นแรกคือฟอยเหรอ
ที่เหลือผมจะหาไฟแช็กเพราะผมมีตัวอยู่แล้วผมดูให้เพลินนี่ครับนี่คือชิ้นแรกของเราครับฟอยฮะ
ได้แล้วฟอยหนึ่งชิ้น
ไฟแช็กมีปะเนี่ย
ฮะ
โอเคการเลี้ยงฟอยแต่เออ วะ
ไหนไหนเจอเหรอไหนไหนดูดิดูดิ เฮ้ย ได้ว่ะได้แล้วทุกคน ฝ่ายร้อย เย้
เก็บไปชิงโชคฝาเอ็มร้อยมีชิงโชคนะ
อ๋อเปิดเลิกเปิดใช้แล้วได้หนึ่งอันแล้วนะอุ้ยตอนนี้เราได้สามชิ้นแล้วนะคะทุกคน
เออ อ่าเก็บไว้เก็บไว้ ชิ้นละสามชิ้นละ
โอเค
อุ้ยตัว
ขวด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 
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ตังตัว
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่บาทนึง
เหี้ย นี่นี่ให้ทุกคนเห็นเลย
หูใครทำตกไว้วะ
เนี่ยสงสัยพวกขี่มอไซค์
ใส่แต่เป๋ากางเกง
เฮ้ยไม่ได้เตรียมนะครับไม่ได้เตรียมเฮ้ยโอ้โหกระเป๋ารั่วไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยไหนกระเป๋ารั่วเนี่ย
นี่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 
เด็กที่ไหน
ไหน
นี่นี่นี่
บ้าแล้วมันจะเยอะอะไรขนาดนี้
เฮ้ย
มีก็วะไหนสแกนนี่ โอ้ยใครเดี๋ยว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 ตัวยังเพิ่งเก็บตัวยังเพิ่งเก็บวางวางวางก่อนวางก่อน
อะไรอะไร
ใครโปรยทานผีหรือเปล่า หยิบสุ่มสี่สุ่มแปดแล้วก็เอากลับบ้าน
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
นี่ตัว
ไหน
ห้าบาท
พูดเป็นเล่น
จริง
บ้าถ้างั้นต้องมีแบงค์ร้อยแล้วแถวเนี้ย
แบงค์ร้อยสแกนไม่เจอดิแบงค์ร้อยสแกนไม่เจอ
เก็บเก็บให้หมดเร็วเร็ว
เฮ้ยขวดด้วยมึงสนใจขวดมึงเนี่ยมึงเจอตังค์แล้วมึงไม่สนใจขวดเลย
อุ้ยขายเรียบร้อย
เออเฮ้ยเจอเยอะว่ะตรงเนี้ย
อุ้ยนี่มันแหลกอ๋อตัว
อะไร
ใกล้บ้านนี้ใกล้บ้านของเก่าแน่เลย
อ๋อเขาทำตกไว้
เออ
หมดยัง
หมดแล้ว
อุ้ยเริ่มตื่นเต้นแล้วอะ เหมือนแบบ
เห็นไหมเห็นไหมพอเราได้เงินเนี่ยตื่นเต้นสนุกเลยเห็นปะ
เออ นี่ขนาดมาแค่ประมาณร้อยเมตรนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอามาโปรยเลยนะ
เก็บ นี่นี่นี่
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวพี่ชาติแย่งบ้าเอาหุ้ยแต่เหรียญ กูหาเองก็ได้ เหรียญก็เก่าอยู่นะ ตกมาหลายวันแล้วแน่เลย
ไม่มันไม่อยู่ในดินไงมันอยู่บนหญ้าเหรียญน่ะมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยนี่หรอกเฮ้ยนี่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 
ไหนไหนโอ้โหขี้
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก่อน
สิบสามบาท
ยี่สิบห้าตังค์เอามาให้เขา
เฮ้ย อีตอนหาไม่อยากจะหาทีนี้จะมาให้เอาตังเอาจัง
เอามา
ใหญ่แค่ไหนยังเล็กกว่าเมีย
เหรอ
โอเครู้เรื่องไป
ไปด้วย
เฮ้ย ยิ้มผ่านแล้วเห็นคนมีรถไม่ได้ไง เออ
ไหนแบบเนี้ย
เห็นคนมีรถไม่ได้
หลายรอบแล้วก็ต้องมาง้อ
ไอ้น้อง กระจอกอะรถก็ไม่มี
มีรถหน่อยไม่ได้หน่อยเมียกูโดดเมียกูเข็นใจเลย
ดูอย่างพี่นี่ นี่ไงนี่ไงจอก
รัก เท น้องบอกว่ามันเพเด็ด
ทำไมตรงนี้มันดังรัวเลยอะ ทำไมดังรัวเลยอะ เฮ้ยอะไรอะไร ไหน เฮ้ย
อุ้ยเฮียนี่มันซอยคนรวยนี่หว่า
เฮ้ยมาจากไหนอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอยซอยคนรวยนี่เขาโปรยทานศพ
เขามีงะเขามี มีงานศพหรือเปล่า
มันมีวัดอยู่ข้างใน
ห้าบาทเมื่อกี้เดียวของเขาไปไหมนี่ยังอยู่นะ
นี่
เฮ้ยได้เพิ่มอีกห้าบาทเหรอ
เนี่ยเนี่ยขอค้นตัวหน่อยดิว่ามีเหรียญไหมขอค้นตัวหน่อยดิเริ่มสงสัยแล้ว
สิบห้าบาทแล้ว คนเลย
ไม่มีว่ะ
ไม่มี
มีไหมไม่มี
ไม่มี
พี่ชาติ
ไม่มี
จริงไหมเนี่ยดูดิ
จริง ไม่มี
เฮ้ยเราเจอจริงๆเหรอ
เออ
อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน
อืม
เมื่อกี้เจอห้าบาทแล้วนะ
ใช่
นี่นะคะเวิร์กนี้เราต้องเจอสักสิบบาทแล้ววะ
นี่เห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ฝาหนึ่ง
สิบบาท
นี่นะคะทุกคนเราเจออีกแล้วสิบบาทเฮ้ย
เฮ้ย
ฝา
ฝา
โอ้ย
เฮ้ยพี่โจมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะเดี๋ยวมานะ
นะ
ไปไหน
นะ
ไปซื้อเครื่องตั้ม
ไปไหน
ไปซื้อเครื่องเหรอ
ดังจริงเหรอ
แดงจริง
ดัง
อันนี้นี่
ไอเหรียญนี้กูว่าไม่ใช่แล้ว อ้าว
เนี่ย โจเก่ากึกงี้
เก่าเยี่ยแล้วใส่วิ่งเก่าเยี่ยแล้วใส่วิ่ง
ฮ่า
เป็นไงเนี่ย
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
น่ะปอเต็กตึงเขามาโปรยทานหรือเปล่า
ลูกค้าพี่อ่ะ
ไม่มีช่วงนี้มีแต่ขอบโควิดก็ไม่มีมาหลงมาเหรียญมาโรยกันหรอกเออ
ใช่เหรอ ไม่รู้ละเงินไม่ใช่งูเก็บไว้ก่อนของปลอมของแท้ไม่รู้
ตรงนี้มันดังเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแถวบ้านพี่โจนี่ดีว่ะเฮ้ยเฮ้ย
มึงเอาแบบไอ้ที่มันอยู่ในดินจริงๆให้กูดูสิอันดิ
ขุดแล้วอย่างนี้ต้องขุดแล้ว
ขุดขุดเลยถ้างั้นอ่ะ
เอาออกไปเอาไป
โอ้ยดังเลย
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นทองกูต้องมีเอี่ยวอ่ะกูดูตรงนี้
โอ้ตายแล้วมีตัวอาหารเยอะว่ะ ไงเฮีย
เหี้ย เอามือออกเอามือออก
เอ้ยอะไรอ่ะ
เอามือออกมือออก
กระป๋องเบียร์
โอ้โหกระป๋องเบียร์
แล้ว
หาตั้งนานไอ้สัตว์ไอ้ ไม่ดังด้วยเฮีย เงียบเลยไปเราได้แล้ว
เป็นไง ขุดตั้งนาน
ไป เสือจิมตัว เราได้ตังค์มาใช่ป่ะเราซื้อติมกินหน่อยดิ
กินแล้วเหรอยังไม่จบงานเลยนะวันนี้
เออ เออหิวอ่ะ
ร้อนๆแบบนี้ต้องกินไอติม
ร้อนๆขอบคุณครับ
โอ้
นี่
ยจัง
อ่ะ เราแบ่งกันสองคนนะ
อืม
ครอบครัวเรายากจนแบ่งกันไปไปไปตัว เราได้ติมกินแล้วไปเดินหาต่อเดี๋ยวปากซอยพอเลิกเลย
ต่อต่อ ไปพอดีว่าตัว
ไป เอางี้ ฮะ
เดี๋ยวถ้าสแกนเจอสิบแปดล้อจะเอากลับยาก
เออเดี๋ยวสิบแปดล้อมาสแกนเราแทนอ่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงจะถึงปากซอยแล้วเราไม่ไหวแล้วเรากลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านแล้วไปสรุปกัน
ใช่
นี่เราไปแวะขายเลยไหม ไปขายพ่อดีกว่า
อือหือ
เดี๋ยวเราไปขายพ่อยังกัน
ร้านบ้านนั้นอ่ะเขายังไม่กลับมา
ยังไม่กลับ
เดี๋ยวรอเขามืดๆก่อน
เราให้พ่อประเมินด้วยว่าวันนี้เราได้กี่บาท
เออไป
เดี๋ยวเราไปให้พ่อประเมินกันว่าวันนี้เราได้กี่บาท
ใช่ แล้วเดี๋ยวถ้าพ่อรับซื้อในราคาที่เราพอใจ
ขาย
แล้วขายพ่อ
อ่ะ
เดี๋ยวให้พ่อไปขายอีกที
โอเค
ไป
ไปกลับบ้านกันค่ะทุกคน
ช่วยซื้อฉันหน่อยสิร้านเสล็กปิดอ่ะ เขาบอกว่าแต่ยังรับซื้อไว้ ถ้าให้ราคาฉันก็เอาเอาที่นี่แหละ
มีอะไรมาขายนี่มันรถอะไร
อันนี้ก็เก้าอี้เก่าจ้ะเนี่ยฉันไปเก็บมาจ้ะเนี่ย แล้วก็ขวดอีกสี่ห้าใบลุงให้เท่าไหร่จ้ะ
น่าจะสามโลสิบคงได้
สามโลสิบไอ้เฮียได้ไม่ถึงโลเลยจ้ะ
ไม่ถึงโล เหมายี่สิบไปพ่อ
เหมาไปยี่สิบใช่ไหมจ้าเหล็กด้วยอะไรด้วย
ได้เดี๋ยวโอนไปให้
จ้าจ้ะ
นี่เดี๋ยวโอนไปยี่สิบ
ได้เงินมายี่สิบกว่าบาทพ่อ
มีเหรียญด้วยจ้าตา
นี่
ใช่
ไปหายันไหนเนี่ย
เนี่ยเดินข้างทางตามร้านหมูปิ้งอะจ้ะเขาทำตกไว้
ให้พ่อดู
นี่ดูเลยจ้ะ นี่เป็นงานเหรียญกังๆเลยจ้ะสามฝนสี่ฝนเนี่ยจ้ะหากินแบบเนี้ยก็รวยแล้วจ้ะเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะบอกแนวทางให้เลยนะสมมติเนี่ยวันเนี้ยเราออกเนี่ยหาเนี่ยออกไปหาวันเนี้ยได้แค่บาทเดียวคุณออกหาสักล้านวันสิคุณได้เงินหนึ่งล้านบาทเลยนะออกทุกวันเนี่ยออกวันละบาทเนี่ยวันไหนแกฟุกแกได้สิบบาทนี่แกกำไรแล้วนะ แกออกไปปุ๊บเนี่ยแกอาจจะได้สิบบาทก็ได้ล้านวันแกได้สิบล้านเลยนะ แกอย่ามาดูถูกคนอย่างฉันนะฉันมีเงินนะลุง สรุปลุงให้ฉันเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเดี๋ยวให้เก็บ
ยี่สิบนะ เอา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 ยี่สิบฉันก็เอา
แล้วช่วยเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะ
ได้จ้ะได้ได้
รู้สึกว่าจะเลี่ยนลาดเหลือเกิน ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาไว้ตัววันนี้เราได้เงินเป็นเงินเท่าไหร่
นับดิสมมติสรุปยอดให้ทุกคนได้ดูดิ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวฉันสรุปยอดให้แกฟังเลยนะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ ยี่สิบ
แล้วก็กินไอติมไปแล้วสิบบาทเป็นสามสิบสามสิบกับอีกยี่สิบห้าสตางค์
สามสิบ ลุงยังแกรับซื้ออีกยี่สิบบาท
ก็เป็นห้าสิบ
วันนี้ฉันมีรายได้ห้าสิบบาทแล้วนะ โอ้โห วันนี้ฉันกำไรเยอะเลยนะนี่จำไว้ทุกคนอย่าดูถูกเงินน้อยถ้าทุกคนออกไปเนี่ยได้วันละห้าสิบบาทแบบฉันเนี่ย
โอ้โหนี่ถ้าได้วันละห้าสิบนี่คนออกไปเพียบเลยนะ
ทุกคนล้านวันทุกคนก็มีเงินเก็บห้าสิบล้านนะทุกทุกคนคิดดูสิฉันออกทุกวันแหละ อี พี นี้เราจะลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะ
แค่นี้เหรอ
เออพอจ้ะ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
เฮ้ย
อะไร
ตังคืนกูด้วยสามสิบบาทอะ
เงินใคร
เงินกู
อ้าว อะไรวะ
สรุปยังไงเนี่ย
เฮ้ยไปโปรยไหมเหรอ
โอ้ยโอเคทุกคนลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวให้ <laughs> อะไรเนี่ยสรุปเนี่ย
อุตส่าห์ดีใจเนี่ยแม่โปรยเหรอ
โอเค ยังไงวะเนี่ยสงสัย
เจอใหม่พีหน้าแล้วกันครับผม
ไป ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครจะให้เอาเครื่องนี้ไปหาอะไรที่ไหนอีก บอกมา
ไปเจอใหม่พีหน้าครับ
ไป คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยครับ Cleo Fiber นะครับผมไปหาซื้อหาช็อปหาชิมหากินกันได้ที่เพจนี้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
Cleo Fiber เพจหลักประเทศไทยเลย
คีโอเซเพจหลักบริษัท หรือว่าใน Shopee แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ
ตอนนี้โปรโมชั่นสามกล่อง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
ถูกต้อง
บอกเลยคุ้มสุดๆสามกล่อง
รับประกัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
กินแล้วเป็นแบบพวกเราแน่นอนเสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่งแบบนี้
เป็นเนี่ย
เออไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ